สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
หั่นไงวะ
ผ่าผ่า
เดี๋ยวเรามาดูเขาทำอะไรกินกันเนี่ย
หั่นนี่สิโบ
เสื้อใหม่ สวยนะ
ลงแล้วนะ
เขาลองเฉยๆถอดจะไปถอดเหรอ
อ้อยหั่นนี้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ซักเลยเนี่ยเอ้ย
เอ้ยจะไปถอดอยู่ก็ลองไง
ฮะ
ทำอะไรต้องถามก่อน
อ๋อซ่อมรถเกี่ยว
เอออันนี้จะทำอะไร
ผัดกะเพรา
อันนี้จะทำอะไรล่ะครับเนี่ย
ดึงอันนี้ออกก่อนดึงอันนี้ออกก่อน
ผัดกะเพราหรืออะไร
อีฟิวจะกินสดให้ดู
ดึงอันนี้แล้วก็
โอ้ยอย่ามากิน
ดึงอันนี้แล้วก็ปาด
เอาพี่ขอกินสดหนวดหนึ่งให้ดูหน่อย
ปาดตรงนี้มันออก
กินกุ้งให้ดูหน่อย
นี่อีระบาดนี่
พี่เบลกินกุ้งให้ดูหน่อย
ไม่เอาไม่กิน
ขาวก็เปิดไฟไง
เนี่ย
แล้วเขาเป็นคนสุด
โบ
อืม
เฮ้ยอันนี้อะไรนี่พลาสติกบ่
ไว้ในนี้ไว้ในนี้
ครับอยู่
โอ้อันนี้เซียนแกะกุ้ง
สรุปทำอะไรเนี่ยอันนี้ นนท์จะกินอะไร
ไม่รู้ก็ซื้อมาให้ทำให้กินนะนี่
ผัดกะเพราจะผัดกะเพราอยากอยากกินน้ำผัดผงกะหรี่
หี
อืมกุ้งครับ
ผัดโสเพณีริมทางไงมึงอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้กันหมด
เดี๋ยวเขารู้นะว่าชื่อเก่า
มึงไม่กินกะเพราได้ไหม
สองอยากกินอะไรก็ทำดิ
ใส่ทำเป็นปลาหมึก
เออ
ที่มันกินกับน้ำจิ้มอะไรที่มันก็ได้
มาตามมา
ลวกจิ้มนะเหรอ
เออลวกจิ้ม
ดู
ถ้าลวกจิ้มก็หั่นไปเลยใช่ไหม
มาช่วยแกะเร็ว
เออ
ก็จัดไปสิคะหั่นงี้เลยเนาะ
อืม
อันนี้พี่ได้วิชามาจากไหน
นี่อ้อย อย่างนี้เลยใช่ไหม
วิชาเลย
ทำไมไม่เอาอันนี้ออกด้วยตัวอ๋อ ไม่ต้องเอาออกไว้จับมา
เดี๋ยวค่อยพา
ฮะ
เออ มันบอกว่า เอาไว้
ไว้ทำอะไร
ไว้จับ
ไว้จับ
จะได้แซ่บไง
อืม
เอาใส่ถุง
กูหั่นออกครึ่งครึ่งๆนะจ๊ะ
อันนี้กี่กิโลนะ กิโลครึ่งเอง ได้เยอะอยู่นะ
มึงกูคิดว่าเกือบหมดอันประมาณสี่ร้อยเกือบห้าร้อยไหม
ใช่ไหม ยังไม่ถึงโลเลยใช่ไหม
กูตกใจ
ดูดิ
อุ๊ย
อืมอร่อยไหมฮะ
อร่อยสิ โอ้ย เขาบอกว่าถ่ายไปทางอื่น
พี่ ผมก็ใส่เสื้อใหม่เหมือนกันนะครับ เสื้อคู่
อืมไม่เขาจะไปใส่
เอ๋
อันนี้เขาเรียกอะไร
ถอดออกแล้ว
โอ้ยเพิ่งถอดว่ะ
เขาเรียกไข่เหรอ
ไหน
ไหน
ตามันหรือเปล่า อะไรนะ
ฮะ
น้ำเชื้อ
ใช้แบมดี
ทำอะไร
เสียปลัก
เสียบปลั๊กอย่าว่า
เดี๋ยวเด้อ
ทำเมนูอะไรพี่วันนี้
แช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา แช่น้ำเปล่าไหมน่ะ
กุ้งแช่โซดาโบทำไมมาโยนใส่
เอาขี้ออกยัง
เอาออกแล้วไม่เห็นเหรอ
ไม่เนี่ยโยนใส่ในเนี่ย
ไม่ก็ยังไม่ได้เอาออกไง
ก็เขาเป็นคนแก่เปลือกเด
โบเขาบอกว่าอย่าเอาหางมันออก
กูกำลังจะถามว่าปลาหมึกมีขี้ไหม
มันไม่ได้อรรถรส
โอ
บรรยากาศแบบได้มากเลยฝนตกเนี่ย
้
ใช่ไหม
ได้ได้อีก
บรรยากาศดี
ได้อะไรก็
สองสามขวด
ได้แล้วสิ
ได้กี่ถั่ว
เอ้ยฝั่งเนี้ยขาว
อืม
ขาวเลยอ่ะ
โอ้โห โบคือแกะ
สับเลยพี่อยากกินผัดกะเพราปลาหมึกสับ
หางออกหมดเลยอะ
กูไม่เคยเห็นผัดกะเพราปลาหมึกสับสักที
เออหนวดมันไม่ต้องอันนี้เด้อเนอะเอาแบบให้มันแบบได้แบบอรรถรสอ่ะนั่นแหละ
ยาว
แบบ อืม
ก็หั่นเอาแค่ตรงนี้ออกไหม
ๆอะไรเนี่ย
หั่นครึ่งหนึ่งอ่ะหนวดมันนะพี่
หั่นนี่ออกเลย
หั่นเลย
แกะขี้ออก
นี่บอก
บอกอะไรอ่ะพวกนี้มาทำกับข้าวอีกแล้วเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้เอง
หิวอีกแล้ว
มันขึ้นมาทานรถเกียวบ้าง
ฮะเดี๋ยวถ่ายใครอยากชมรถเกี่ยวบ้างเฮ้ยเก็บหัวมันเอาไว้ทอดเนอะ
โมแล้วเอานี้ไว้ไหนวะ ใส่นี่เหรอ
ก็จะทอด
เอาไว้ บอกเอออยากกินนะ
เอาใส่นี่นะ
อืมอืมอืมใส่ด้วยกันเดี๋ยวจะเอาแยกเอา
อันนี้ผู้สาวนะครับ แต่ไม่โสดเสียใจด้วย
อืม เอ็นอวยอีกแล้ว
เออ
ฟ้าไม่ได้เหลี่ยมนะ
แต่คนอะเรียน
เฮ้ย
โบแบบโบก็คือแกะหางออกหมดทุกตัว
อันนี้เขาจะทำเมนูอะไรครับ
กุ้งแช่น้ำปลาเคยกินไหมฮะโทรไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยกินน้อยอะดิ
อ้าว
ไม่ใช่ลำบากไม่เคยกินครับ
หรือว่าไม่กินกุ้งดิบหรือเปล่า
กินไหมกุ้งดิบ
กินแต่กุ้งนึ่ง
กินใช่ไหมเออก็กินไม่เป็นไร
กินแล้วซอยจุยังกินอ่ะ
เออ
เนาะซอยจุแหม
เนื้อวัวซอยจุ
ซอยจุโอ้โห
ใช่ไหมซอย
นี่โบอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่กินเนื้อวัวนะ
เหม็น
เออ เราเปลี่ยนเป็นเนื้อ
เนื้อหมา
โอ้พูดไป
อันเนี้ยคืออะไร ไข่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมนุน
ไหน ไม่รู้
อ้อยอันนี้มันคืออะไร
สับไปคะเลย
ไข่มันเปล่า
ไข่ไข่ไข่
อันนี้อีหยังวะนี่
เออ
สีดำๆมัน
อื้อ
บ่กินดอกเด้อ อืม มาตรงนี้กัน
ขอคำคมหน่อยครับ
เอาโกไปแล้วโอ้บอกว่า เอออะยังไม่ตื่น
ไอ อันนี้ลำไส้ด้วย
ไม่ มันเป็นแบบกึนมันอ่ะ
อ๋อมึงไม่ให้แกะอัน
เหีย เหีย
โอเคค่ะ
ฮะเนี่ยไม่ให้แกะตรงนี้ออก แต่ว่าเองแกะออกทุกอันเลย
เอ๊ะทานังกุฏิ มันเด็กนักเรียน
ทำไมอันเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรแบบนี้เลย
เนี่ยเวลาเวลาเราวางอ่ะ มันจะสวยไงเข้าใจไหม
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะอาจารย์
อ๋อ
แต่ดูอ่ะ ดูอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้อันรสอ่ะ
ไม่ไม่พี่ ผมอ่ะผมอ่ะ อยากจะลงทุนเปิดร้านอาหารนะ สนใจเป็นเชฟไหม
อ้อยโสเภณีริมทางในร้าน
โอ้ พูดไป
ชอบว่าเพื่อนเนี่ย
อืม
พี่บัวเนี่ยเอาไปเอาเอาไปทิ้ง
นี่นะครับ ใครต้องการแบบเอ่อ
แม่บ้านเหรอ
คนทำอาหารน่ะแม่บ้าน
แม่บ้านแม่เรือน
ดูครับนี่
เอามือออก
เดี๋ยว
ทำเป็นทุกอย่าง
เอามือออกเดี๋ยว
เฮ้ย
โบหมดยัง
อยู่กับเราไม่มีอด
โบหมดยัง
ร้านนี้นะจ๊ะบอกเลย
มีแต่ตาย
โบหมดยัง หมดยังหมดแล้วเหรอ
ฮะ หมดแล้ว
แล้วเราก็จะไปล้างเกลือน้องโฟเกลือให้พี่อ้อยหน่อยแล้วคนเก่ง
เดี๋ยวเอากันไกลก่อนฝั่งนี้นะเพราะว่ามันรก
เอาตามันเอาขี้มันออกเลยนะ
เออว่ะยังไม่ได้ออกเลยเนี่ยไอ้หนวดมันอะ
ไหน เคี้ยวแล้วตามมันกินได้ไหม
ลองไหมล่ะ
ฮะ
ลองไหมล่ะ
มันเป็นยังไง
มันก็จะ
ไหนไหนเคี้ยวเคี้ยวมันกินได้ไหม
มันก็จะหวานขึ้นตาล
ได้
ตัดอย่างนี้เลยเนาะ
พูดไป
มันทิ่มปาก
เออ
เดี๋ยวมันจะถูกปากเรา
มันจะกระเด็น
อุ้ยมึงวางเลย
ปากวางหน่อยดิ
เอาวาง
อันนี้ก็ส่วนอันนี้นี่ อันเนี้ยเอาแล้วผัดกะเพราก็ต้องมาแยกหัวกุ้งอีก
มา
บอนี่ไงจะออกแล้วดิ
ผัดกะเพราหัว
บอก
แล้วเราก็จะแช่เกลือ
กุ้งกินป่ะพี่นนท์ป่ะ
เออนั่นแหละ
ก่อนนะ ล้างไง
ฮะ แช่เกลือ
เราก็จะแค่เกลือ เราก็จะล้างไง
อ๋อ แช่เกลือเราเอาโซดาล้างเหรอ
ไม่เราก็จะต้องล้างน้ำเปล่าด้วย
อ่ะ
สักสองถึงสามรอบสี่รอบ
เออ
ผัดกะเพราหัวกุ้ง
ทำช่องทำอาหารเออ
ทานนะ
นี่แหละไม่ต้องล้างอะไรเรากินอย่างนี้แหละ
หยอดน้ำซุป
อร่อย
เค็ม
ป้อนมันดิอ้อย
เออ
กินไม่ได้ขี้มือพี่เนี่ย
เฮ้ยแล้วผัดกะเพราหัวกุ้งกิน
หืม
เอ
ไหม
ฮะ
อ
มั่วหัวกุ้งมันต้องทอดกรอบๆเว้ย
ไปตั้งกระทะเลยเร็ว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 
ใส่แป้งด้วย
เออ นั่นแหละ
เว้าดู กูสิยำ
อย่า
ล้างนานเหรอ
ยำอีอีอิงอันนั้นให้กินนั่น
เอาภูทาจับจะ
เราจะล้างเกลือนานไม่ได้นะ
ป๊าด
เพราะว่ากุ้งมันจะเค็ม
เราเราจะซอยซอยซอยอุ้งอิงเป็น
กุ้งมันจะเค็ม
ใช่
เค้ก
อย่าอวนๆอันนี้อยู่
อ๋ อ
มันรำคาญ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อ่ะหัวกุ้งไง ก็ทอดไง
ตัด
อืม เดี๋ยวมันทิ่มคอ
อ๋อ ทิ่มคอ ถ้าทิ่มคอแล้ว
ไม่ต้องพูด
แล้วหัวใจเธอมัน
เสร็จแล้ว
ทิ่มใจเรา
อุ้ยเลี่ยนว่ะออกนี้ก่อน
อ้วกได้ไหม
โอเคครับ เดี๋ยวเรา
ใครมา ใครมา
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทำอาหารกินครับวันนี้
ใครส่ง
เดี๋ยวผมก็จะไปละถ้ากินข้าวเสร็จก็น่าจะ
เออคนละครึ่ง กูส่งก่อน
มีคนมารับตัวไปแล้วนะครับ เศร้าจังเลย
เออหนีบมือ
อีเวน
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับ。